Podcast by D I T P Chicago.
ช่วง เล่าข่าวการค้า
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์เล่าข่าวการค้าโดยสคตชิคาโก สาระดีๆที่จะมาอัปเดตข่าวสารด้านเศรษฐกิจและการค้าในสหรัฐ เป็นประจำกับสคตชิคาโกครับ อบเชยหรือ cinnamon เป็นเครื่องเทศที่เรารู้จักและคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีแล้วนะครับ ซึ่งชาวอเมริกันเองก็นิยมนำอบเชยซึ่งเป็นเครื่องเทศที่มีกลิ่นหอมเฉพาะตัวไปปรุงอาหาร ขนมและเครื่องดื่มหลากหลายเมนูครับ เช่น หมูแฮมอบ เนื้อตุ๋น cinnamon roll พายแอปเปิลและกาแฟคาปูชิโน่เป็นต้น อย่างไรก็ตามเมื่อช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมา องค์การอาหารและยาสหรัฐ หรือ ยู เอส เอฟ ดี เอ ได้ตรวจพบสินค้าอาหารเด็กที่จำหน่ายในสหรัฐ มีสารตะกั่วปนเปื้อนในปริมาณสูงในระดับระหว่าง สองพันสามร้อย ถึง ห้าพันหนึ่งร้อย ส่วนต่อล้านส่วน หรือ พี พี เอ็ม ซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพผู้บริโภค และก่อให้เกิดภาวะเป็นพิษจากสารตะกั่ว หรือ lead poisoning จึงได้สั่งเรียกเก็บสินค้าดังกล่าว และดำเนินการสอบสวนจนพบว่าอบเชยผงที่ใช้ในการผลิตสินค้าที่มีปัญหาทั้งหมดเป็นวัตถุดิบที่นำเข้าจากประเทศเอกวาดอร์ครับ นอกจากนี้องค์การอาหารและยาสหรัฐยังได้ขยายการสืบสวนจนล่าสุด ได้ผลการตรวจสอบสินค้าอบเชยผงที่จำหน่ายในตลาดสหรัฐ มีสารโลหะหนักทั้งสารตะกั่วและสารโครเมียมเป็นปริมาณสูงระหว่าง สองถึงสามจุดสี่ ส่วนต่อล้านส่วน ซึ่งแม้ว่าจะไม่สูงเท่ากับสินค้าอาหารเด็กที่ตรวจพบก่อนหน้านี้ แต่การบริโภคสินค้าดังกล่าวก็ยังอาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพผู้บริโภคได้ จึงได้ออกคำแนะนำให้ผู้ผลิตเรียกคืนสินค้าเพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคครับ ซึ่งสินค้าที่ตรวจพบมีทั้งสิ้น หก แบรนด์ได้แก่ แบรนด์ La Fiesta วางจำหน่ายที่ห้าง La Superior Supermercado แบรนด์ Markham วางจำหน่ายที่ห้าง Save a Lot แบรนด์ เอ็ม ที ซี ไอ วางจำหน่ายที่ห้าง เอส เอฟ Supermarket แบรนด์ Sword วางจำหน่ายที่ห้าง Patel Brothers แบรนด์ Supreme Tradition วางจำหน่ายที่ห้าง Dollar Tree และห้าง Family Dollar และสุดท้าย แบรนด์ El Chila วางจำหน่ายที่ห้าง La Jolla Mall Lens ทั้งนี้ผลกระทบต่อสุขภาพจากการบริโภคสารตะกั่วขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย ทั้งอายุของผู้บริโภค ปริมาณที่บริโภค รวมถึงระยะเวลาความต่อเนื่องในการบริโภค โดยอาจจะส่งผลกระทบตั้งแต่ทำให้มีอาการเหนื่อยล้าอ่อนเพลีย ระบบประสาทและความสามารถทางด้านความจำลดลง ไปจนถึงขั้นความดันโลหิตสูง ไตวาย และสมองเสื่อมได้ แม้ว่าไทยจะมีสัดส่วนการส่งออกสินค้าอบเชยไปยังตลาดสหรัฐไม่มากนัก โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไทยมีมูลค่าการส่งออกอบเชยไปสหรัฐเพียง เก้าหมื่นแปดพัน ดอลลาร์สหรัฐ คิดเป็นสัดส่วนเพียงร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ของมูลค่าการนำเข้าทั้งหมดของสหรัฐเท่านั้น โดยสหรัฐนำเข้าอบเชยสูงสุดจากอินโดนีเซีย รองลงมาได้แก่เวียดนาม ศรีลังกา อินเดีย และจีนตามลำดับครับ อย่างไรก็ตาม ไทยก็ยังมีมูลค่าการส่งออกสินค้ากลุ่มเครื่องเทศไปยังตลาดสหรัฐพอสมควรครับ โดยเฉพาะกลุ่มสินค้าขมิ้นชันและพริกไทย ซึ่งคิดเป็นมูลค่ารวมทั้งสิ้นประมาณ แปด ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยแบ่งเป็นมูลค่าการส่งออกสินค้าขมิ้นชันประมาณ ห้าจุดห้าสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ และพริกไทยประมาณ สองจุดสี่เก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ ทั้งนี้การตรวจสอบคุณภาพสินค้าเพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคดังกล่าว แสดงให้เห็นว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความสำคัญกับการควบคุมกำกับดูแลมาตรฐานสินค้าที่จำหน่ายในสหรัฐให้มีความปลอดภัยสำหรับผู้บริโภคอย่างเข้มงวด ดังนั้นผู้ประกอบการไทยที่สนใจทำตลาดส่งออกสินค้าอุปโภคบริโภคไปจำหน่ายในตลาดสหรัฐ จึงควรให้ความสำคัญกับการควบคุมคุณภาพและมาตรฐานสินค้าให้เป็นไปตามที่กำหนด เพื่อลดโอกาสในการเกิดการปฏิเสธการนำเข้าสินค้าในอนาคตครับ โดยในส่วนของกลุ่มสินค้าอาหาร องค์การอาหารและยาสหรัฐได้แนะนำให้สินค้ามีสารตะกั่วปนเปื้อนได้ในระดับที่ไม่เกิน ห้าถึงยี่สิบ ส่วนต่อพันล้านส่วน หรือ พี พี บี ขึ้นอยู่กับประเภทของสินค้าครับ และนั่นก็คือทั้งหมดของข่าวเด่นในวันนี้ครับ สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดโอกาสรับฟังข่าวสารใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตาม และกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ
เล่าข่าวการค้า โดยสคต Chicago.